โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะทุกคนนะวันนี้เราอยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพามาลุยกันที่เกม สาวคาวบอยนั่นเองนะผู้ชมนะเนื่องจาก EP ที่แล้วก็เป็น วายเบนิโต้ แบบ2เกมติดๆเลยแต่ว่าคลิปที่2นี่คือผมแก้แค้นได้ไง คลิปที่2คือผมเอาชนะมันได้ ก็เลยแบบ2เกมติดก็เลยไม่ได้ทำคลิปกับพวก สาวคาวบอยอะไรพวกนี้นะผู้ชมนะวันนี้โอเควันนี้อาต๋องมาแค่หลักพันนะทุกคนนะไม่ได้เอามาเยอะมากนะครับผมก็เดี๋ยว run กันไปเลยไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนนะครับในการซื้อ scatter ผมเล่นได้ไม่เกิน bet 5นะครับคือ bet 5นี่คืออาจจะเป็นที่สุดของเราแล้วนะ ผมคิดไว้นะ bet 5 bet 6ก็ได้ไม่เกิน bet 6 bet 6 bet 6ก็ซื้อ450โอเคก็น่าก็ได้อยู่แหละ <laughs> แต่มันก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะผู้ชมนะก็ผมเล่นในทุนที่แบบเท่านี้อยู่แล้วนะผู้ชมนะทุนเดิมเท่าเดิมอะไรประมาณ 1,000 รอบที่แล้วก็อาจจะเอามาเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับผู้ชมนะก็แก้แค้นไปได้สำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับเกม Wild Bandito 2 คลิปติดนั่นเองนะผู้ชมนะก็โอเคมา ลุยกันที่สาวคาวบอยบ้างนะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ล้าง bet ไปก่อน1ทีครับแล้วใส่เลย1ทีแล้วใส่เลยนะ <laughs> วันนี้ก็มาแบบผ่อนคลายครับทุกคน 1,000 ไม่ได้เอามาเยอะมากหรือว่าอะไรมากครับ ดอกแรกว่าไป ดอกสองโอเคหมวกเคด้วยมาดิ220ก็เอามา แล้วมา มันมาแล้วไง ซื้อไป450นะ450ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า แต่เน้นน่ะผมบอกเลยว่าผมมารอบนี้ก็คือเน้นหน่อย จะได้แบบถ้าได้คลิปนี้ก็คือจะไม่ได้ทำแบบ คลิปต่อไปอะไรประมาณนี้นะคลิป EP แก้แค้นอะไรแบบนี้มันเหนื่อยนะทุกคนนะเหนื่อยที่ต้องมานั่งลุ้นอะไรอีกเอาหยุด แม่งไม่หยุดวะ จะหยุดอยู่แล้วอะเมื่อกี้ช่องเดียวเองไอเวน ไม่ได้ครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไงพ่อบอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไงลูก โอ้โห450ลูกเร็วเอาหน่อย ขอให้ได้ทุนคืนพอนะ มันจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ในคลิปต่อไป โอ้โหน่าจะโดนครับ กูน่าจะโดน กูโดนแล้วกูโดนแล้ว ผมโดนเขาให้แล้วนะทุกคนไม้แรก โอ้ช่วงนี้แม่งเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ผมบอกเลย แม่งขมจริงอะแค่ติดอยู่ตรงคอเนี่ยขมแล้วกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอันนี้แหละ เกมพวกนี้ เอาหน่อยสิวะ ได้คลิปเกลือคลิปได้คลิปเกลือคลิปนี้ไม่ไหวนะเว้ยลูก ตายอย่างเดียวดิพ่อ กดเอาแม่งเลย ไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปลุ้นหมวกมาไม่ต้องไปลุ้นเคแถวแรกเคโอ้ย แม่งถ้าเคมากูไม่เกลือเลยเนี่ยคูณ32อ่ะ แม่งไม่มาดิโอ้โห เริ่มจะเซ็งละผมเริ่มจะเซ็งเขาให้แล้วนะ มันชักจะเกินไปละบางทีอ่ะ ดูดิเคมานี่คือผมไม่เกลือเลยนะ เอาหน่อยดิเฮ้ยกูเกลืออีกมั้งไม้นี่ ทำไมนี้ได้ถึง750ผมจะซื้อเบ็ด10 บาทเลยนะ ผมเริ่มจะมีน้ำโหละ ผมจะซื้อเบ็ด7เบ็ด10 บาทเลยทีเนี้ยมา ไอเวน ได้ไม่ได้ก็คือปล่อยเลย เกลือมา2ไม้ติดละ มาเกลือมา2ไม้ติดละไม่ต้องล้างไม่ล้างเบ็ดด้วยกูอะ มา ล้างคออะไร ดอกแรกว่าวไป ดอกสองกูนึกว่าจะว่าวไม่ว่าวอ่ะดีแล้ว <laughs> ไม่ว่าวอ่ะดีเจมา เอ้าเจมาสิ โอ้เจมามันได้ลุ้นนะเว้ยมันจะมีวายแถว3ให้เราเชื่อมไปต่อนะครับ488ครับคือแม่งแตกช่วงต้นๆน่ะแตกดีนะชมนะแต่หลังๆมาไม่เอาละเริ่มไม่ค่อยมีทรงละ มันเริ่มไม่ค่อยมีทรงแล้วไง เค เอกับหมวกแดง เคดิ โหน้อยจังวะ640โหได้กำไรได้ปะไอ้เหี้ยไม่อยากเกลือแล้ววะ เกลือเยอะเกิน กำไรมาทั้งทีอ่ะ เนี่ยเกลือเป็นทุ่งนะตอนนี้ เริ่มจะมีน้ำโหด้วย เพิ่งจะได้ไม้แรกนี่แหละทุกคน มาอีกไม้นึงนี่ รอบนี้ผมล้างเบ็ดแล้วดูดิว่ามันจะได้ปะ ถ้าไม่ได้ก็คือปล่อยซึมเลยไม้นะ ตัวใครตัวมันนะผมบอกเลยถ้าไม้นี้ไม่ได้อะ ถือว่าเราซื้อเยอะพอสมควรนะหลายไม้นะ 5-6 ไม้ได้อยู่นะ แล้วทีนี้ผลตอบรับแล้วไม่ค่อยจะดีผมก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ต่อนะทุกคนรู้ค่อนข้างที่จะรู้ผมอยู่แล้วอะ เวลาผมเล่นนะผมรู้ limit ตัวเองนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่รู้ limit ตัวเอง โห J A แม่งสลับกันหมด เอ๊ะ ลงแถวสองทำไมวะเนี่ย เอาหน่อยดีมา ทำไมนี่ยังไม่ได้กำไรนี่ผมก็หยุดนะครับเพราะว่าพยายามดันแล้วมันไม่ขึ้นจริงๆนะทุกคนนะอันไหนที่ไม่ขึ้นก็อย่าไปดันทุลังมันอยู่ต่อนะครับยิ่งอยู่ต่อนะคือมึงยิ่งหมดอ่ะกูบอกเลย624ครับ เหลือ5รอบพอได้ลุ้นอยู่นะ แล้วก็ว่าวยาว กูเข้าใจแล้วแหละ หายพายุ ไม่มีหรอกไอเวนคำว่าพายุ ก็โอเคนะผู้ชมนะคลิปนี้ผมก็โดนไม่เยอะนะผู้ชมแค่หลักร้อยนั่นเองนะ106 บาทนั่นเองนะคลิปนี้ก็ถือว่าผมดันประมาณ 4-5 ไม้แล้วนะ คือแม่งไม่ขึ้นจริงๆเว้ยถ้าไม่ขึ้นอย่างเงี้ยในกรณีอย่างเงี้ยคือผมอยากให้ทุกคนนะหยุดไปเลยต่อให้เกลือแค่ไหน100-200ก็คือปล่อยมาเลยแล้วไปหาเกมอื่นเล่นแทนนะทุกคนนะไม่อยากให้ทุกคนแบบอยู่ต่อยิ่งอยู่ต่อผมคิดว่าแม่งไม่นานหรอกหมด <laughs> ก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ